สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ อันนี้ กำลังขับรถไปทำงานครับ กำลังขับรถไปทำงานครับ นี่ เพิ่งถึงสี่แยก ตลาดไทยอีสานครับ วันนี้บรรยากาศโอ้โห ฟ้าครึ้มมืดมัว ไปหมดเลยครับ น่านอนวินจริงเลย แต่เราต้องทำงานเหมือนเดิมครับ โอ้ จอดซ้อนคัน นี่ก็ เป็น ห้าแยก น้ำพุ ห้าแยกหรือสี่แยก ห้าแยกเลย อะไรครับเนี่ย ว้าว อะไรครับเนี่ย โอ้ นี่คือบรรยากาศหนองประจักษ์ในช่วงเช้านะครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับ ถึง สี่แยกอุโมงค์ครับ สี่แยกรังสีนาหรือม.ไพโรจน์นั่นเองครับผม แต่ก่อนอื่นก็ ไป หาซื้อกาแฟซื้ออะไร เข้าไปเตรียมพร้อมที่จะทำงานกันครับ หาแนวกินนะบอกง่ายๆพี่น้อง <laughs> ก่อนที่หาแนวกินก็ ไปกดเงินก่อนครับผม ตังค์ไม่มี ไม่มีตังค์ กดเงิน นี่ก็จะถึงที่ทำงานแล้วครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ